อ๊ะอาย สกุณาพรแบนด์ เรียกว่าชื่อนี้ไม่ธรรมดาค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าแฟนคลับให้การตอบรับ ให้การชื่นชอบเยอะซะเหลือเกินค่ะ สำหรับการโชว์เดี่ยวของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร เป็นที่ประจักษ์อย่างยิ่งค่ะ แฟนคลับเห็นก็ต่างตกหลุมรัก ต่างชื่นชอบสำหรับเด็กคนนี้ ยิ่งนับวันพัฒนาการยิ่งไปไกลพี่น้องคะ จนทางล่าสุดนะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ในวันที่ 1 เนาะ อ๊ะอาย สกุณาพรได้มีการไปโชว์อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ ปากชมเนาะ ได้มีการโชว์คือไปขึ้นโชว์ครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับการที่โชว์เดี่ยวของอ๊ะอาย สกุณาพร แฟนคลับหลายท่านจะพูดกันว่าสกุณาพรแบนด์นั่นเองนะคะพี่น้องคะ พร้อมรับงานเดี่ยว พร้อมรับงานแล้วค่ะ สำหรับทุกในการปิดวงนี้เนาะ และการทุกที่สถานที่ก็ตามแต่ไปเบิดนะจ๊ะพี่น้องจ้า ว่าแต่สิจ้างไปสำหรับอ๊ะอาย สกุณาพรนั่นเองค่ะ เพราะว่าไปดูโชว์มานะคะ แฟนคลับให้การตอบรับอย่างมาก มากจริงๆ ในการร้อง ในการเอนเตอร์เทนเนาะ ในการให้แฟนคลับได้หัวเราะได้ยิ้มกันนะคะพี่น้องคะ เยอะแยะ บางคนนะพออ๊ะอายไปถึงอ่ะ โอ้โห รีบเดินมาหา รีบมาถ่ายรูป รีบมาแบบว่าแบบ โอ้โห ศิลปินที่ฉันชื่นชอบมาแล้ว ฉันต้องรีบเข้าไปถ่ายรูป รีบเข้าไปใกล้ชิด เข้าไปพูดคุย พี่น้องคะ และที่สำคัญน่ะ โชว์เมื่อวันก่อนนะ โชว์ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลย แฟนคลับก็คือชื่นชอบนะคะ ทั้งคนดูในไลฟ์สดเนาะ แล้วก็คนดูหน้าเวทีก็เยอะแยะเหมือนกันค่ะ กับครั้งแรกของอีหล่าอ๊ะอาย สกุณาพร แล้วก็นี่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า จะมีสองชุดเนาะ ในการที่ทางพ่อพี่บอสที่ได้มีการเอาลงมาให้เราได้เห็นกัน เป็นชุดนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นบอกว่างานเดี่ยว งานโชว์งานเดี่ยวงานแรกนะคะ อ๊ะอาย สกุณาพรแบนด์ ลูกสาวใส่ชุดสีชมพูกับผ้ามัดหมี่สีม่วง ที่ตัดให้สวยทั้งสองชุดเลย สวยออร่าจับมากๆเลย ขึ้นเวทีสองรอบ มอบความสุขให้กับแฟนคลับที่ได้เข้ามารับชมอีหล่าอ๊ะอาย สกุณาพรนั่นเองค่ะพี่น้องคะ แล้วแฟนคลับบอก โอ้ย น่ารักมากลูก นี่แหละ จะได้มีความกล้า จะได้มีความแบบว่าแบบบ่ย้านเนาะ บ่ย้าน กล้าที่จะเผชิญหน้ากับตัวเอง ในการที่ขึ้นบนเวทีเดี่ยว อย่างว่าที่ไม่มีใครขึ้นมาด้วย อาจจะมีทางย่านุ อาจจะมีทางแดนเซอร์ แต่โดยรวมคือคุณต้องเอาเวทีอยู่นะ อ๊ะอาย สกุณาพร คุณต้องเอาเวทีอยู่ คุณต้องทำให้แฟนคลับที่เขามาดูคุณ เขาแฮปปี้เอนจอยนะ ประมาณนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่สำหรับเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งก้าวขาเข้ามาอยู่กับองค์กรเสียงวิหคยังไม่ถึง 2 ปีด้วยซ้ำ แต่กลับแบบว่า โอ้โห หลากหลายพี่น้องคะ กับเรื่องราวนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะคะพี่น้องคะ ว่าเด็กคนนี้พัฒนาการจะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะ เนี่ย โอ้โห คอนเสิร์ตโชว์เดี่ยวอ๊ะอายสกุณาพรแบนด์ ขอพูดว่าหนูเก่งมากสุดยอด แม่ๆ ล่ะครับ คิดว่าอย่างไรรีวิวมาหน่อย เดี๋ยวเรานะคะพี่น้องคะจะมาอ่านให้ฟังกัน ว่าแฟนคลับแต่ละคนรีวิวว่าอย่างไรกับการที่ได้เห็นอ๊ะอายสกุณาพรขึ้นโชว์เดี่ยวสำหรับสกุณาพรแบนด์นั่นเองค่ะพี่น้องคะ บางคนน่ะ FC บอกว่าโอ้โห หนูเก่งมากค่ะ พ่อจ๋าย่านุเขาสอนลูกหลานได้ดีมากๆ เลย ให้เป็นศิลปินที่ดีและเก่ง ไม่มีพ่อจ๋าอีหล่าย่านุก็คือไม่มีวันนี้จ้ะนะจ๊ะ น้องเขาจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุของเขา อนาคตไปไกลแน่นอน เด็กคนนี้รอชมค่ะ คอนเฟิร์ม โอ้โห เนี่ย เมื่อคืนดูจนจบเลยค่ะ อีหล่าน้อยและทีมงานทุกคนเก่งมาก หน้าเวทีก็จอยมากเลย อีหล่าเริ่มเอนเตอร์เทนลูกค้าเวทีเป็นแล้ว มีเต้นไปกับเพลงน่ารักน่ารัก ทำให้คนดูมีความสุขแบบเลิศมากจ้า พี่น้อง นำบ้านเจ้าเด้อ ผู้ใดมีงานเด้อ อย่าลืมไปติดต่อติดตามเบิ่งนะคะว่าราคาเท่าใด จั่งซี้เท่าใด ในการที่จะเอาอ๊ะอายสกุณาพรมาร้องเพลงให้แฟนคลับได้เห็นกัน เพราะว่าไปปากชมครั้งก่อนวันที่ 1 อะเนาะ แฟนคลับมีทุกวัยจริงๆ ค่ะ ตั้งแต่วัยน้อยๆ อะ จนฮอดวัยสำหรับแม่ๆ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ สำหรับอายุ 60 บวกๆ ก็มี กับการที่มีทุกเพศทุกวัยค่ะ ในการที่เป็นแฟนคลับ ในการที่ซัพพอร์ตเด็กคนนี้นั่นเอง โอ้โห เรียกว่าน่ารักมากๆ เลย ถามว่าเด็กวัยแค่นี้ ทำไมเธอเก่งและทำได้จริงๆ อ๊ะอายสกุณาพรแบนด์ สุดยอดมากค่ะ เก่งมากๆ เลย สนุกสนาน มีความอดทนมากๆ เลย มีความสุขมาก คอนเสิร์ตสกุณาพรแบนด์ ขอให้ดังๆ ปังๆ มีเจ้าภาพติดต่อเข้ามาเรื่อยๆ นะคะ แฟนคลับบอกเยี่ยมเลย เอาคนดูอยู่นี้ไม่ธรรมดาแล้วนะ อายุเพียงแค่นี้ บางคนน่ะ อาจจะบางคนเนาะที่อายุเยอะแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมหน้าเวทีได้เลย อันนี้ก็มี แต่ถือว่านั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ในการที่ว่าน้องก็ได้รับการฝึกฝน ได้รับการที่ขึ้นหน้าเวที พ่อบอกแน่ ย่าบอกแน่ ทุกคนรอบข้างบอกแน่ ก็ทำให้เด็กคนนี้ในการที่จะมีแบบว่าสปิริต มีความกล้า มีความแบบว่าไม่กลัว บ่ตายไม้จั่งซี้พี่น้องคะ ในการที่จะทุกอย่างนั่นเอง ถือว่าดีมากๆ เลยทางย่านุนะคะพี่น้องคะ หรือว่าพ่อจ๋า หรือว่าคนใกล้ชิด คอยบอกคอยสอนน้องทุกเรื่องราวกับการร้อง การเต้น การเล่น การรำ การดูทุกอย่างที่มาเป็นอ๊ะอายสกุณาพรในทุกวันนี้ โอ้ยเนี่ยคอนเสิร์ตเนี่ยม่วนและสนุกมากๆเลยแดนเซอร์ชุดนี้ดูเต้นแข็งแรงมากอ๊ะอายโชว์ร้องเพลงหนูทำได้สุดยอดมากเลยค่ะลูกรักษามาตรฐานได้แบบนี้นะคะ คนเก่ง เนี่ยคนนี้บอกว่าที่ติดตามมาแต่แรกรู้เลยว่าสกุณพรไม่มีเวทีที่ประกวดระดับมีแต่เวทีที่พอขึ้นเพื่อหาประสบการณ์ และหาเวทีที่เอ็นดูพ่อจ๋าคือคนที่ให้โอกาสจับขึ้นเวทีแบบมืออาชีพเลยดีที่ก็คือแบบว่าดีที่สุดนะสำหรับเด็กคนนี้perfect มากๆเลยก็คือไม่มีประกวดค่ะ เน้นหาประสบการณ์ในแต่ละงานแต่ละช่วงของเด็กคนนี้ลูกสาวเก่งมากๆเลย น้องเก่งอยู่แล้ว เห็นบอกว่าตื่นเต้น แต่ดูไม่ออกเลยว่าตื่นเต้นน่ะ ชอบที่เลือกมาค่ะ ชอบทุกเพลงเลยเออหนูไม่เคยทำให้พ่อแม่ผิดหวังเลยอ๊ะอายสกุณพรบอสน้อยของเสียงวิหค ลูกสาวพ่อจ๋าบอสนกพงศกรแสนปากดี เก่งมากๆเลยครับพ่อบีบอสเก่งมากครับ งานเดี่ยวครั้งแรกนี่แหละค่ะพี่น้องขาเนาะก็ลองไปติดตามตอนต่อไปค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับเรื่องราวนี้สำหรับการขึ้นโชว์แต่ละโชว์ของเด็กคนนี้ อย่าลืม อย่ากระพริบตาพี่น้องคะนับวันเราเชื่อว่าน้องจะเริ่มเก่ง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 แล้วก็พัฒนาการในความกล้าความกล้าแสดงออกน้องก็จะ up level ขึ้นก็ติดตามต่อไปค่ะสำหรับเด็กคนนี้รับรองว่าคุณรักและชื่นชอบ แล้วก็support เด็กคนนี้ไม่ผิดหวังจริง ๆ นะคะ พี่น้องค่ะเนาะก็นี่ค่ะพี่น้องค่ะลองไปดู ลองไปหาไปอ่านกันช่วงนี้ก็คือน้องอายก็มีการที่จะแบบว่าอัพโซเชียลบ่อยๆให้เราได้เห็นกันทุกวันนะคะสำหรับการที่ให้แฟนคลับได้เห็นกันเนาะในการที่อาจจะแบบบางคนแบบโอ้โห วันนี้ไม่ได้เห็นอายสกุณาพรเลยทำไมไม่อัพลงบ้าง แม่อยากเห็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ตอนนี้คือน้องก็จะทำโปสเตอร์เองเนาะในการที่โฆษณาว่าไปเล่นจังหวัดนี้นะคะ ก็ฝีมือของน้องไอซ์สกุณาพรแหละพี่น้องคะที่ทำโปสเตอร์ทำยังไงล่ะทำในการที่จะแบบโบรชัวร์เนาะในการที่ให้เขามาเห็นว่าแสดงที่นี่นะแสดงที่นี่นะ นั่นเองค่ะพี่น้องคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ